สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้พี่มีก็อยู่ที่ แกลมมินโน่คลินิค นะคะ หากใครติดตามคลิปพี่มีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่มีมาใช้บริการดูแลผิวหน้านะคะ อะไรต่างๆเนี่ยก็คือมาดูแลกับคุณหมอนุดีที่นี่นะคะ ครั้งที่แล้วที่ทำคลิปไปก็เกี่ยวกับการทำ Ulthera เนาะ แต่ว่าล่าสุดนะคะที่พี่มีทำคลิปสั้นๆลงใน TikTok เกี่ยวกับเลเซอร์การกำจัดขนนะก็ได้รับความสนใจเยอะมากเลย คลิปนั้นเนี่ยยอดวิวปาเข้าไป หนึ่งล้านห้าแสนกว่าวิวแล้วนะคะ ใต้คลิปก็มีคำถามเยอะแยะมากมายเลยที่หลายๆคนสงสัยถามว่าทำแล้วเจ็บไหม ราคาเท่าไหร่ ต้องทำบ่อยแค่ไหน แล้วก็โหอีกเยอะนะคะ ซึ่งวันนี้พี่มีก็เตรียมคำถามแล้วล่ะ จะมามาทำคลิปนะคะ เพื่อให้หลายๆคนได้เห็นเนาะว่าเครื่องเป็นยังไง แล้วก็วิธีการทำของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไงตามไปดูกันเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะ เราก็เริ่มมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยนะคะ จริงๆก็เฉพาะกางเกงนะคะ คือถ้าใครจะมาทำเลเซอร์กำจัดขนเนี่ย จะแนะนำว่าให้ใส่เสื้อผ้าที่แบบมันไม่รัดนะคะ แล้วก็ไม่เสียดสีกับผิวบริเวณนั้นมากจนเกินไปเนาะ คือหลังการทำผิวมันจะเซนซิทีฟอยู่แล้วนะคะ ก็จะแนะนำว่าใส่แบบโปร่งๆสบายนะคะ สำหรับการมาทำเลเซอร์ขนเนี่ยนะคะ ก็มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างส่วนตัวไม่นิดนึงนะ มากๆเลยนะคะ เวลาที่มาทำเนี่ยก็จะมีอยู่ในห้องส่วนตัวแบบนี้กับพนักงานหนึ่งคนนะคะ ซึ่งทุกครั้งที่พี่มิกมาทำเนี่ยก็จะทำกับพี่ยิ้มนะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะว่าขั้นแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำเลเซอร์ขนเนี่ย เราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้คือเจลเย็นเนาะอ่า
อันนี้ อันนี้เป็นเจลเย็นค่ะใช่
เจลเย็นทาแล้วก็จะเย็น
ส่วนตัวนี้จะเป็นยาแก้แพ้ลดรอยแดงค่ะนี่
ๆอ่าอันนี้หลังที่จะ
ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ใช่
เครื่องวันนี้ที่เราจะทำกันนะคะพี่ยิ้ม อันนี้คือเครื่องไดโอดเนาะในช่วงเวลาที่รอพี่ยิ้มเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับผิวที่ขาของตัวเองก่อนแล้วกันนะคะ วันแรกที่แบบมาทำก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมาทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าตามที่ได้เห็นเลยค่ะนั้นคือภาพจริงที่ขนขาเป็นแบบนั้นนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ รอบนี้เป็นรอบที่สามใช่ไหม เว้นระยะมาประมาณเกือบจะเดือนกว่าๆเลยนะคะ เกือบจะสองเดือนอยู่เหมือนกันนะ นี่นะคะขึ้นมาแบบว่าบางๆนะคะ อ่ามีคนถามมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเอ่อทำไปแล้วจะเป็นตอไหมนะคะ สัมผัสคือจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นตอนะไม่เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ ตอนนี้ก็ทำเลเซอร์ขนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่มีทำที่ขาใต้วงแขน <laughs> แล้วก็ที่บริเวณบิกินี่นะคะ จุดที่หลายๆคนอยากจะรู้มากที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของราคานะคะ หลายๆคนที่แบบเฮ้ยสนใจเอาเอาแบบชนิดที่ขาแบบเป็นตอดำๆขนสุขภาพดีมากอะไรอย่างเงี้ย ราคาเท่าไหร่
ถ้าทดลองครั้งแรกนะคะจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ่าอันนี้คือขาล่างใช่ไหมคะ
ขาล่างอย่างเดียวค่ะ ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเราไม่ได้นับว่าเป็นขนมากขนน้อย
ลงไป
แต่เราจะดู
อ่า
area บริเวณไหนแบบนี้ค่ะ
อ่า อ๋อใช้พื้นที่บริเวณไหนกว้างเยอะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใต้วงแขนก็คือ
อ่า ทดลองครั้งแรกอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เหมือนสมัยเนี้ยมันจะมีเครื่องที่เอาไปทำเองที่บ้านอ่ามันต่างกันไหมกับเครื่องที่คลินิก
ต่างกันค่ะ เพราะว่าพลังงานของตัวเครื่อง
อ่า
เครื่องที่เราทำเอง พลังงานมันจะค่อนข้างน้อย เขาก็เลยจะให้ทำทุกวัน
อ่า อ๋อโอเค
อ่า ถอนทุกวัน แล้วตัว ตัวที่เราทำเองที่บ้านนะคะ มันจะไม่ถอนรากถึงข้างล่าง
อืม
มันแค่ผิวบนแค่นั้นเอง
อืมถ้าพูดถึงว่าจะแบบได้เห็นประสิทธิภาพแบบชัดเจนจริงๆก็คือต้อง
ต้องใช้เป็นเครื่อง
ต้องเครื่องอ่าเพราะว่ามันจะแบบว่าอันนี้คือพลังงานมันจะแข็งแรงมันจะมากกว่าเนาะอ่าโอเคขอบคุณพี่อ้อนมากค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่